อยากสำเร็จนะ ต้องอยู่กับคนที่มองเห็นอนาคตชัดเจน อย่าอย่าอย่าอยู่กับคนที่มองอะไรก็ไม่พ้นตัว อะไรกูก็ลำบาก อะไรกูก็ไม่มีทางไปอะไรเงี้ย คนที่มีความรู้สึกอย่างนี้อยู่นะ คุณต้องกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง นะ คุณไม่ใช่คนเดียว ที่ติดปัญหานี้ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพที่จะออกจากปัญหาและยิ่งใหญ่ได้ ไม่งั้นมนุษย์ทุกคน ที่มันเคยตกหล่มแบบกับคุณนะก็สูญพันธุ์กันหมดแล้ว ถ้ามันถ้ามันยิ่งใหญ่ไม่ได้นะ มาเปลี่ยนโลกกันเถอะนะ อย่ามาสร้างจักรวาลของเรากันเถอะ อย่าไปอยู่ในจักรวาลของคนอื่น ที่เขาบอกว่าโลกมันโหดร้าย จักรวาลมันจะล่มสลาย มาสร้างจักรวาลมาสร้างโลกด้วยกัน นะ โลกของคุณกับโลกของผมถ้ามันเป็นโลกใบเดียวกัน มันก็จะเป็นสับเซตแล้วมันจะยิ่งใหญ่ อนาคตเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้อยู่ในปัจอยู่ในอยู่ในสิ่งที่เราต้องเดินไปถึง หรือเรารอบางสิ่งบางอย่างมันเดินมาหาเรา แต่อนาคตมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึก รู้สึกถึงสิ่งนั้นทั้งที่ตายังมองไม่เห็น คุณรู้สึก คุณมีเหมือนมีใครมาบอกคุณว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น คุณได้ยินชัดเจน แม้แม้กระทั่งหูคุณไม่ได้ยินเนี่ยมันมันชัดเจนข้างใน เข้าใจไหมนี่คืออนาคต คุณต้องการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องเข้าอยู่ในภาพนั้นเรียบร้อยแล้ว และภาพนั้นมันต้องเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันขณะเป็นสิ่งเดียวที่คุณต้อง handle มันให้ได้ คุณต้อง ไม่อยากใช้คำว่าควบคุมนะ คุณต้องบริหารจัดการมันให้ได้ ผ่านอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เห็นไหม มันมันมีรายละเอียดลึกนะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป นี่ เวลาที่เราเก่งอย่างเดียว เรารู้หลักการอย่างเดียว เรารู้สึกว่าเราจะต้องเติบโตอย่างเดียวเนี่ย เราต้องเข้าไปรู้ด้วยว่าอนาคตสำหรับคนที่เขามีเซนส์มากกว่าเราเนี่ย เขาเขาเป็นยังไง ใช่ไหม คราวนี้ พอ เอ่อเด็กหนุ่มคนนี้คุณท็อปเนี่ยไปเรียนอยู่ในออกฟอร์ด เขาก็บอกว่า มันมันมาก เพราะตอนที่เขาเรียนป.ป.ตรีเนี่ยทุกคนมาลอกการบ้านเขา พอเขาไปอยู่ที่ออกฟอร์ดเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบว่าต้องลอกการบ้านเพื่อน แล้วตอนที่มันที่สุดคือตอนไหนรู้ป่ะ คือตอนที่จะเรียนจบออกฟอร์ดแล้วก็สอบ อะไรเนี่ย <laughs> ตอนเรียนกูก็ว่าไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนสอบกูไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ แต่คุณกำลังจะได้บทเรียนอะไรที่ผมถอดรหัสมาให้ที่มันที่มันมีค่ามาก แล้วแล้วจำไว้เลยนะ เนี่ยที่ผมถอดรหัสให้คุณจำไว้เลย มหาวิทยาลัยเขาไม่ต้องการการค่าเทอมจากคุณ แต่เขาต้องการสร้างมนุษย์ที่ออกไปเปลี่ยนแปลงโลก เขาต้องการมนุษย์ที่แบบ มันจะเข้าใจศาสตร์ของเขา มันจะเข้าใจวิธีการของเขานั้นเขาจะไม่เอาคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ นั้นคนที่ได้เกรดเฉลี่ยแบบสุดยอดเนี่ย เขาไม่ต้องถามว่าคุณมีความรับผิดชอบไหม เพราะผลลัพธ์มันคาตา เข้าใจไหมไอ้คนที่มันได้เหรียญทองระดับหนึ่งระดับผลลัพธ์มันคาตา เขาก็ ตักแต่หัวครีม หัวมะพร้าวมามาดูแลต่อแล้วเอาคนเหล่านี้ไปเปลี่ยนโลก ผมพูดเสมอว่าอยากสำเร็จให้เริ่มต้นจากทำในสิ่งที่คุณทำได้ คุณไม่เข้าใจคุณต้องเริ่มในจุดที่คุณทำได้และนี่คือการไขรหัสชีวิตที่เนี่ย คุณท็อปเขาทำ แล้วมันตรงกับสัจธรรมคนที่ทำอะไรมันตรงกับสัจธรรมอ่ะมันคือทางที่มันโฟลว์มันคือทางที่มันมันต้องเติบโตอ่ะพลังพระเจ้าอยู่พลังพระเจ้าอยู่ในความจริงมันไม่มีแป๊กอยู่แล้วอ่ะเข้าใจป่ะ เออคราวนี้ พอเขาฆ่า แล้วเขาก็เขียนคำตอบใหม่ คือออกข้อสอบเองกูตอบเอง อ่าในในคลิปนี้ที่ช่อง Blue O'Clock เข้ามาบอกเขาบอกว่า เขียนไปทั้งหมดคือมันจะมีสมุดคำตอบอะเขียนไปทั้งหมดหกเล่ม ออกข้อสอบเองตอบเองคือสุดท้ายเขาจะไม่ยอมออกจากข้อห้องสอบด้วยความรู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันทำไม่ได้ฉันไม่รู้เรื่องเหมือนพวกเราหลายคนน่ะ ซึ่งเป็นส่วนน้อยในในผู้เรียนนะ ไม่เข้าใจสงสัยคุณคืออะไรอยู่ห้องสอบเลยคุณนั่งเงี้ย มันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จทำได้เท่าที่ทำกูฆ่าทิ้งเลยออกข้อสอบเอง แล้วแสดงศักยภาพในสิ่งที่เขารู้ตอบมันไปทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้น สิ่งที่คุณทำแม้มันจะบอกว่าโอ้มันไม่ได้รวยชั่วข้ามคืนแต่คุณต้อง แสดงออกให้โลกเห็นให้จักรวาลเห็นให้พระเจ้าเห็นว่าคุณรู้อะไรคุณใฝ่ฝันอะไรคุณมีเจตจำนงอะไรพระเจ้าต้องการสิ่งนี้จากคุณพระเจ้าไม่ต้องการคำอธิบายเว่นเว้อเยินเยอะว่าดิฉันมีความปรารถนาจะเปลี่ยนพระเจ้าต้องการสิ่งที่คุณกระทำและแสดงออกผ่านการกระทำพอคุณท็อปทำเสร็จปุ๊บ ส่งข้อสอบไปให้อาจารย์ วันประกาศผลการสอบ สอบผ่าน นี่คือวิธีการสอนของมหาวิทยาลัยที่ <laughs> มันไม่ใช่แบบบ้านเราอะ พอผ่านเรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาถามว่า เอ๊ะเขาควรจะไปทำอะไรดี สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ เขาต้องการอะไร ไม่รู้ความต้องการเองที่ชัดเจนนะแต่มันก็มันก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดที่มันมันจะดีไซน์ชีวิตได้หมดนะ ก็เลยเลือกไปทำงานในบริษัทเล็กๆนะบริษัทเกี่ยวกับการเงินนะเพื่อที่จะได้เรียนรู้ระบบมันต้องมีอะไรบางอย่างในใจที่อยากจะทำคนที่ประสบความสำเร็จมันจะมีมันจะมีเซนส์อย่างหนึ่งคือ คนเหล่านี้เมื่อมีเป้าหมายชัดเจน พอเขาไปทำแล้วเนี่ย แล้วรู้ว่าองค์กรที่เขาทำงานเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เขาเติบโตและเดินทางไปในเส้นทางที่เขาต้องการจะไปเขาจะเขาจะเชงทันที ที่แรกทำงานได้เท่าไหร่ไม่กี่เดือนก็ตัดสินใจลาออกไม่ใช่ลาออกเพราะเงินเดือนน้อยคนที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตคือลาออกเพราะงานหนักลาออกเพราะเงินเดือนน้อยลาออกเพราะมองไม่เห็นอนาคต นะแต่คนที่มีความใฝ่ฝันที่ชัดเจนเนี่ย แม้เงินน้อย แต่ได้ประสบการณ์เยอะและประสบการณ์ที่ได้มันทำให้เขาสำเร็จเร็วเขาจะยอมแลกเงินน้อย นี่เป็นที่มาของข้อสองข้อสองก็คือว่า มงคลชีวิตคือคบบัณฑิต คบคนที่มองเห็นอนาคตชัดเจนคบคนที่ไม่ได้คิดอะไรเหมือนที่คนส่วนใหญ่คิด จงคบและอยู่ใกล้คนที่มองไปในอนาคต และเห็นมันชัดเจน และรู้สึกว่าปัจจุบันขณะนี้อนาคตนั้นมันเกิดขึ้นแล้วถ้าคุณอยู่ใกล้คนเหล่านี้ อนาคตคุณสดใส แล้วแล้วมีแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย เขาก็ บอกถามเพื่อนเขาว่า ยูรู้จักใครไหมที่แบบว่า เป็นเป็น key man ในระดับซิลิคอนวัลเลย์ เขาอยากจะแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่ง แบบเรื่องอะไร เรื่องของ บิตคอยน์ ก็ไปเจอผู้บริหารในซิลิคอนวัลเลย์ที่เคยเป็น key man ของบริษัท PayPal ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่เร็ว ตอนนั้นเทคโนโลยีบล็อกเชนยังไม่เกิด อะไรๆมันยังไม่เอื้อแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งไปถึงจุดนั้นแล้วเสมอ พอเขาเขาพยายามทำ PayPal แต่ปรากฏว่าองค์ประกอบ มันมันไม่ใช่แต่เขาไม่ได้หยุดนี่คือคุณสมบัติของคนสำเร็จถ้าคุณเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นจริง แต่คุณเดินไปถึงมันก่อน แล้วสภาพมันไม่พร้อมที่จะลงทุน คุณทำได้คืออะไร ปักหลักรอคอยและยืนอยู่ตรงนั้นอย่าถอยอย่าล้มอย่าหนีอย่าหนีหายตายจากไป รอมันถ้าคุณเป็นคนจริงคุณเชื่อจริงๆว่าสิ่งที่คุณทำมันสำเร็จ รอมันอยู่ตรงนั้นเขาก็รอคอยจนวันนี้เขาก็เป็นคนที่แบบเก็บสกุลเงินดิจิตอลอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำมันเปลี่ยนแปลงมันจากน้ำมือเขาแต่แค่เขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเขาไปถึงมันก่อน มันรอความพร้อมและคนที่มาถึงทีหลังสามารถบริหารจัดการไอ้คนที่รู้อะไรก่อน มันก็ได้เปรียบเสมอ แต่คำว่าได้เปรียบ คนที่ล้มเหลวมักจะเข้าใจว่ามันคือการเอาเปรียบไม่ใช่ ได้เปรียบคือรู้ก่อน รู้สึกก่อนเชื่อก่อนและสิ่งนั้นมันกลายเป็นจริงเรียกว่าการได้เปรียบแต่ถ้าคนที่แบบอ่อนเยาว์ต่อโลกก็ฉันถูกเอาเปรียบอย่าไปคิดแบบนั้นนะเราไม่มุ่งมั่นพอเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้ เด็กหนุ่มคนนี้คุณท็อปเข้าไปสู่ เข้าไปสู่กลุ่มคนที่เขามองเห็นอะไรที่แบบเป็นอนาคต แล้วเด็กเด็กเด็กกลุ่มนี้คุณอย่ามองเยาวชนเด็กๆแค่แบบว่าไม่ได้เรื่องมันมีเด็กกลุ่มบางคนที่มันได้เรื่องได้เรื่องได้ราวมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะเขาคบคนแบบว่า คนระดับออกฟอร์ดอ่ะมันก็อยู่ในวงสังคมที่ คนรับผิดชอบอ่ะคนบริหารชีวิตเป็นมันถึงไปอยู่ตรงนั้นได้มันขึ้นความถี่อ่ะมันเป็นขึ้นความถี่ที่มันมองไม่เหมือนโลกอยู่แล้วเขาไปเจอคนที่แบบอยู่ที่ฟิลิปปินส์เป็นคนฟิลิปปินส์เป็นคนที่ทำสตาร์ทอัพอะไรประมาณนี้ เวลาได้คุยได้สังสรรค์คนกลุ่มนี้เวลาเขามองโลกเนี่ยเขาไม่ได้มองอย่างที่เรามองแหงนหน้าขึ้นไป แต่เขามองโลกเขามองโลกเลยแบบ มองลงมา ไม่ใช่สูงกว่าเหนือกว่าแต่ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟัง แล้วพอเขาไปเจอเจอเพื่อนคนหนึ่งกินข้าวกัน เพื่อนคนนั้นเนี่ยที่วัยไล่เลี่ยกันเขาบอกเขาก็คุยกับคุณท็อปแล้วผมอยากจะส่ง message นี้ไปยังพวกเรา ถึงได้ถึงได้เอาเรื่องเรื่องเล่าของเขาเนี่ยมาแตกขยายกับระบบจิตให้พวกเราฟังเขาบอกว่าเฮ้ย you อ่ะ you เกิดมาก็เป็นก็เกิดมาแบบภาษาไทยก็คาบช้อนเงินช้อนทองอ่ะ พ่อแม่ไม่ต้องการอะไรจากคุณพ่อแม่ต้องการให้คุณแบบเติบโตอ่ะคุณไม่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งโอ้มันโชคโชคดีมากอ่ะแต่ตอนนี้ฉันกำลังได้ข่าวว่า คุณกำลังอยากวางแผนที่จะไปทำงานในบริษัท business ที่ ที่อเมริกา แล้วชีวิตคุณคุณก็รู้นะว่าคุณจบออกฟอร์ดมาเดี๋ยวคุณก็ได้เติบโตไปเป็นผู้บริหารก่อนที่คุณจะไปเสวยสุขในแบบนั้นแล้วก็เติบโตในเส้นทางผู้บริหารนะทำไมคุณไม่ลอง challenge กับความใฝ่ฝันของคุณนะ เฮ้ยทำไมคุณไม่ลองทำธุรกิจสตาร์ทอัพของคุณทำไมคุณไม่ลองทำอะไรสักอย่างคุณทำไมคุณไม่ลองทำบริษัทเล็กๆไปทำงานกับเขาเพื่อหาประสบการณ์แล้วประสบการณ์จากเขาเนี่ย มาสร้างมา challenge เพราะอะไรรู้ป่ะเวลาที่เราจะ challenge ตัวเองเดิมพันกับตัวเองเนี่ยมันมีไม่มากเพราะวันหนึ่งคุณมีภรรยาคุณมีลูกคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะเวลาที่คุณล้มแต่ละทีเวลามีลูกมีภรรยาเนี่ยมันหมายถึงทุกคนต้องอดอยากปากแห้งไปกับคุณด้วย จริงไหมฮะแต่ตอนที่คุณยังปากเดียวท้องเดียวเนี่ยเฮ้ยทำไมคุณไม่ลุยกับชีวิตตรงเนี้ย ก่อนที่คุณจะไปเสวยสุขจนคุณลืมชีวิตโอ้โหเนี่ย คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกเขามองอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มองเอาเงินมาก่อนแล้วก็เอาเงินมาต่อยอดมาทำอะไรเขามองชีวิต ชีวิตจะไปทำอะไรให้มันงอกเงยให้มันเกิดประสบการณ์เกิดเกิดความทรงจำเกิดความรู้สึกอะไรแล้วต่อยอดไปความสำเร็จนะพอคุณท็อปมาเปิดบริษัท มันมันไม่ใช่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนดังนั้นเป็นธรรมดา นั้นฟังให้ดีนะคนที่มักจะถามว่าที่บ้านไม่เห็นด้วยคุณฟังเรื่องนี้ให้ดี นะ เรื่องที่เขาทำเป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่กับกฎหมายด้วยและเป็นกฎหมายไม่ใช่กฎหมายท้องถิ่นนะเปิดบริษัทค้าขายบิตคอยน์เนี่ย โต๊ะทำงานก็น้าเอามาให้แล็ปท็อปมีตัวเดียว เอาชั้นบนของตึกที่บ้านทำงานพ่อแม่คัดค้านตลอดเวลาเพราะทำในสิ่งที่โอ้มึงจบออกฟอร์ดนี่นะ มึงมาทำอะไรนี่นะแล้วคนอื่นบอกว่าตอนนั้นน่ะมันคือแชร์ลูกโซ่ มันคือการหลอกโอ้โห ข้างในมันต้อง strong แค่ไหนดังนั้น อย่าติดอยู่แค่คำว่าคนที่บ้านไม่เห็นด้วย สำคัญที่สุดคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำหรือเปล่าถ้าคุณยังพูดไม่หยุดว่าคนรอบข้างไม่เห็นด้วยคุณไม่ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำคุณเป็นต้นไม้ที่ถูกล้อมมาปลูกรากไม่ลึกรากแก้วไม่มี แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร จำไว้เลยงั้นอย่าเอาแต่พูด มันไม่มีทางออกหรอก คำอธิบายไม่เคยให้ทางออก แต่คุณต้องให้ทางออกตัวคุณเองว่าคุณไงกับตัวเองกันแน่ แล้วพอทำไปทำไปพ่อก็บอกเลิกเลิกเลิกเดี๋ยวก็มีจดหมายจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ คุณกำลังทำสิ่งที่หมิ่นเหม่กับการผิดกฎหมายด้านการเงิน กองปราบก็มา <laughs> กลตก็มา สรรพากรมาโอ้
ไม่ได้มาครั้งเดียวนะ
ครบเซต มานั่งเฝ้าเลย ส่งคนมานั่งเฝ้าเลย นะแล้วสุดท้ายระบบภาษีก็ยังไม่มีจะเก็บภาษีกันยังไงมันนั่งเฝ้าเลยอะ ทำงานจนถึง ค่ำ ค่ำจนถึงตีสาม ต้องมานั่งทำใบเสร็จทำรายรับรายจ่ายดีแคลร์ให้ สรรพากรทุกเม็ดโอ้พนักงานลาออก เพราะมันไม่ได้โบนัสไม่ได้อะไรเงินมันมีเท่านั้นอ่ะมันมันจ่ายให้ไม่ได้มันต้องร่วมมือร่วมไม้ก่อนเพราะฉะนั้น การที่เราได้อยู่ข้อสองนะนี่ข้อสองนะ <laughs> การที่อยู่กับคนที่มองอนาคตชัดเจนคุณจะชัดเจนไปด้วย ถ้าเจ้าของที่ทำธุรกิจมองเห็นอนาคตชัดเจนนะลูกน้องลาออกเผลอๆลาออกตามลูกน้องไปด้วย <laughs> แล้วก็ส่งจดหมายมาหาโค้ช ทำยังไงดีคือคือคำที่คุณส่งมาโอดครวญน่ะ คุณกำลังคุณกำลังให้การกับจักรวาลและพระเจ้าว่าคุณพร้อมที่จะล้มเหลว แต่คุณอยากเป็นคนล้มเหลวแบบไม่รู้สึกผิด
อื้อหือ
คุณกำลังหาข้ออ้างให้ตัวเองล้มเหลวแบบไม่รู้สึกผิด
แรง
เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังไลฟ์ผมเนี่ยอย่าส่งข้อความพวกนี้มาไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากอ่าน ยิ่งผมอ่านยิ่งผมอ่านคุณยิ่งจะแย่เพราะอะไรพลังงานตีกลับในกฎจักรวาลเพราะคุณคือต้นเหตุ และคนอ่านและยิ่งคอมเมนต์เนี่ย ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรไม่ต้องคอมเมนต์ไม่เชื่อไม่ต้องคอมเมนต์แต่ถ้าจะคอมเมนต์ไม่ได้ว่า แต่มันจะเกิดผลในแบบกฎขั้วตรงข้ามย้อนกลับไปเสมอเพราะฉะนั้นอย่าพยายามพูดสิ่งเหล่านี้ ผิดก็แก้เลยพลาดก็แก้เลยอย่าอย่าแก้ตัวแบบนี้ถ้าอยากสำเร็จเราพูดกันตรงๆไหนๆฝึกจิตก็พูดกันตรงๆ พยายามจะหาข้ออ้าง ฟอกตัวเองให้เป็นคนดีที่ล้มเหลวไม่มีประโยชน์ แล้วก็สุดท้ายก็ทำดีไม่ได้ดีแล้วก็เผยแพร่ความคิดเนี้ยให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดๆสุดท้ายคุณก็เลยไม่ได้ดีเพราะคุณเป็นต้นเหตุของความคิดสอนคนที่ผิดพลาดเข้าใจไหมคำว่าสอนคุณไม่ต้องมีครูมีโค้ชนำหน้าหรอก แค่มีเพื่อนรักคุณเชื่อคุณสองสามคนคุณก็สอนเขาผิดแล้วคุณก็ต้องรับผลกรรม
<laughs>